อี พี นี้เราจะไปเดินเที่ยวห้างกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะฮะ ผมจะมาเดินที่ห้างแพลทินัมประตูน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมแฟชั่นมอลล์นะฮะ เป็นคอนโดมิเนียมด้านบน แล้วก็ แหล่งอาหาร สำหรับ นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะฮะ ก็มี สินค้าเสื้อผ้า แฟชั่นต่างๆมากมายนะฮะที่นี่ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆว่า สายๆเที่ยงๆในวันหยุดสบายๆของผมในวันนี้นะฮะ บรรยากาศในโซนแถวนี้เนี่ยนักท่องเที่ยว จะคึกคักบรรยากาศจะเป็นอะไรยังไง ตามผมมานะครับ อากาศตอนนี้นะฮะสบายๆ แดดไม่ร้อนเลยนะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ร้อนไม่หนาวนะ เดินได้สบายๆ ตรงนี้ผมมาอยู่ด้านล่างของหน้าห้างนี่ฮะ เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ นะต่างๆตรงนี้ก็จะมาด้านโซนอาหารแล้วฮะ มีอะไรน้ำ ผลไม้ ซีฟู้ดนะฮะ ของทอด กุ้งปลาหมึกนะฮะน้ำอ้อยนะฮะเพื่อนๆ ด้านขวามือผมเป็นทางเข้าห้างนะเป็นบริเวณชั้นที่หนึ่ง ด้านในก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้า แฟชั่นชั้นนำต่างๆมากมายนะนี่นะ น้ำทับทิมนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่นะฮะในช่วง ระหว่างทริปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมาที่นี่นะเพื่อ ดูพวกเสื้อผ้าของกินของใช้ต่างๆนะทะเลเผา เดี๋ยวผมว่าจะเดินดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอาหารการกินต่างๆเนี่ยหลากหลายนะ นี่นะครับ พวกผลไม้นะผลไม้อะไรต่างๆนะฮะ สีสันสวยงามนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พวก อาหารทะเลนะพวก ปิ้งย่างต่างๆนะฮะอาหารเส้น น่ากินมากเลยครับ มีสเปรย์พ่นกล้ามเนื้อไหมฮะสเปรย์เป็นแบบสเปรย์ พ่นกล้ามเนื้อไม่มีมีแต่ครีมใช่ไหม ถัดไปก็จะมีห้างอยู่บริเวณนี้อยู่หลายห้างเลยนะฮะเพื่อนๆรู้สึกว่าตรงจุดนี้ก็จะเป็น รับแลกเปลี่ยนเงิน ตรงนี้ก็มี ให้บริการเดี๋ยวลองดูเรทนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ผมลองเดินเข้าไปด้านใน ราคาด้านในเนี่ยผมคิดว่าเป็นราคาที่จะส่วนใหญ่จะขายให้กับต่างชาตินะ เป็นราคาขายต่างชาตินั่นเป็นราคาบอกผ่านด้วยนะก็ลองลอง สนใจก็ลองต่อรองลองเลือกดูนะฮะ นี่ครับ เสื้อยืด ลายสวยๆนะฮะ มันก็จะมีเรททั้งราคาขายปลีกนะฮะขายราคาส่งนะฮะราคาก็จะลดไปเยอะเลยนะฮะยิ่งซื้อมากก็จะได้ราคาส่วนลดเยอะเลย เพื่อนๆลองลองมา ดูนะฮะ เสื้อผ้ามากมายเลย รองเท้านะฮะ ผมอยู่ในชั้นที่หนึ่งนะจะเป็น พวกแฟชั่นเสื้อผ้าบุรุษสตรีนะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เลยไล่ขึ้นไปเลยชั้นห้าก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กเครื่องประดับ gift shop ต่างๆนะครับเพื่อนส่วนชั้นหกชั้นเจ็ดก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถบรรยากาศประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ วันนี้ผม วันหยุดสบายๆนะมีเวลาเหลือเฟือนะครับเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินสักพักหนึ่งเดี๋ยวไป หา อะไรหวานๆรับประทาน ฆ่าเวลาไปก่อน นี่นะครับเพื่อนๆนี่เป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆช่วงนี้เป็นเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวต่างๆก็ออกมาขายเยอะแยะเลยนะฮะ เพื่อนๆสนใจก็ลองมาเดินเล่นได้นะเพื่อนๆ รับรองว่าที่นี่เนี่ยมัน มีสินค้าให้เรา เลือกซื้อเยอะแยะมากมายฮะ เนี่ยนะฮะชุดกีฬานี่ผมก็น่าสนใจอยู่นะ เสื้อยืดสีสันต่างๆนะเสื้อลำลอง ตรงนี้เป็น อะไรถุงเท้า
พี่ใส่พี่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าเพราะว่าอ่านนิยายแล้วให้จนตาปูด
ไปเท่าไหร่ครับ แล้วอย่างนี้ล่ะ
ถ้ารุ่นนี้สามห้า
เยอะเลย ขอบคุณครับ
ถ้าสนใจเป็นกระปุกใหญ่วันนี้หนูก็มีโปรนะคะลูกค้าใช่ค่ะถ้าอย่างเงี้ยก็จะได้โปรโมชั่นจะได้ราคาที่ถูกกว่าแล้วหนูแถมพวงกุญแจให้ลูกค้าด้วยหนึ่งอัน
อ๋อ อืม อันนี้เป็นยายาดม
อันนี้เป็นยาหอมเป็นยาดมสมุนไพรใช่ค่ะ
ยาหอม ขอบคุณนะครับ เสื้อยืด เนี่ยนะฮะมวยไทย กรุงเทพแบงคอก ตัวเท่าไหร่เนาะ ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ ร้อยห้าสิบสองร้อยนะฮะ ตัวละร้อยครับเพื่อนๆ ฮะ นี่ครับ ด้านในเขาจะติดแอร์เดินสบายๆฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมเดินออกมาด้านนอกก่อน ผมเห็นอเมซอนด้านหน้าเดี๋ยวผมหากาแฟกินที่ตรงนี้ดีกว่า น่าจะมีที่นั่งอยู่นะอ่าพอมีอยู่นะ อเมริกาโน่เย็น ไม่หวานเลยครับ พรีเมียมใช่ไหมครับ มาจากไหนครับ Where you come from?
កម្ពុជា
กัมพูเชีย
កម្ពុជា
โอ้
ភ្នំពេញ
Family ชัวร์
អត់ទេមកទិញអីវ៉ាន់ដើរលេងមកទិញខោអាវមកទិញនេះកម្ពុជាភ្នំពេញ
พนมเปญ นครวัด
នៅវត្ត
Yeah. ฮะ No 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 Thailand Thailand Yes. Thank you. ก็ได้กาแฟเพิ่มพลังแล้วฮะ เดี๋ยวเดินต่ออีกเล็กน้อย บรรยากาศประมาณนี้ครับเพื่อนๆแหล่ง shopping mall แม้กระทั่งสักครู่นี้นะฮะ ชาวกัมพูชาก็มาเที่ยวนะที่เมืองไทยด้วยเหมือนกัน รอบๆบริเวณนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูฝั่งดูนะครับเพื่อนๆผมขึ้นมาที่โซนอาหารชั้นหกนะฮะเดี๋ยวมาหาอะไรทานกันลองดูบรรยากาศครับเพื่อนๆของกินเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมหาอะไรกินสักอย่างสองอย่าง ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ แพลทินัมประตูน้ำนะครับ มีเวลาก็มาเดินเที่ยวจับจ่ายใช้สอย มีกระเฉดครับ ผมก็ลองง่ายๆแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นผัดหมี่มีผัดผักกระเฉดเนี้ย จานนี้เก้าสิบบาทครับ แล้วก็เกี๊ยวซ่า สี่ชิ้นนี่หกสิบบาทนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ ก็โอเคครับเพื่อนประมาณนี้นะฮะ อ่าราคาด้านบนก็จะ ถูกกว่าด้านล่างเล็กน้อย ก็ลองเลือกดูนะฮะอาหารก็มีหลากหลายมากมายทั้งหวานของคาวของทานเล่นนะฮะ ด้านบนนะครับเรียบร้อยฮะสำหรับวันนี้ เนี่ยก็ผลงาน ได้ กางเกงหนึ่งตัว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เสื้ออีกสองตัวครับเพื่อน ว่างๆก็มาเดินเล่นกันนะครับที่นี่เดินสบายๆแอร์เย็นสบาย นักท่องเที่ยวเยอะ เดินเพลินๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะทำอะไรในวันหยุด ว่างๆก็ เรียนเชิญครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอตัวเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ